นะเข้ามาดูครั้งแรกเหรอ กดติดตามให้ก่อน ไม่กดไม่ไปต่อนะ กดยัง โอเค intro มา
หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์
ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เกมทีมีอัปเดต ก่อนอื่นต้องขอโทษด้วยที่หายหน้าหายตาพอสมควรนะครับผมช่วงนี้ คือ ป่วย ป่วย ป่วยเยอะเลยดูหน้าผมจะซีดๆหน่อยนะ ก็ตอนแรกก็อ่าไม่สบายน่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่นะผมนอนป่วยเลย ตัวร้อน ลุกไม่ไหวนะครับผมปวดตามตัวแล้วก็ปวดหัวมากเลยปวดสองวันติดแบบไม่หายเลยนะครับผม แล้วพออาการเริ่มดีขึ้นใช่ไหมไข้เริ่มหาย ผื่นขึ้นตามตัวอีก <laughs> โคตรเซ็งเลย แล้วพอผื่น ผื่นเริ่มตกสะเก็ดใกล้หาย เป็นปัสสาวะอักเสบอีก โอ้ โคตรปวดเลย โอเค ตอนนี้ก็ยังกำลังกินยาอยู่นะฮะ ก็น่าจะใกล้หายแล้ว คือป่วยต่อกันเลยสามอาการเลย คือ โอเคละ อาจจะเป็นที่เราดูแลร่างกายตัวเองไม่ดีด้วยนะครับ นอนไม่ค่อยพอ โอเค ก็อีเวนต์นะครับผมเป็นหมวกช้างบวกปืนฉีดน้ำช้างนะครับผม ก็พอดูรีวิวของช่องพี่ๆมาบ้างแล้วนะครับผม ก็เป็นเปิดน้ำนะ อือฮึ แต่ก็จะมาดูว่ามันจะดีพอสมควร ผมเก็บเพชรได้พอสมควรนะ ผมได้หมื่นสามนะ อ่ะฮะ ก็ได้ ได้แค่นี้แหละ สุดแล้วทำสุดความสามารถแล้ว เพราะว่าวันที่ป่วยอ่ะ วันที่ป่วยก็ลุกลุกมาเล่นไม่ไหวนะครับผมเปิดคอมหยิบโทรศัพท์มาก็ มันมองไม่ได้มันปวดตาเข้าใจอารมณ์อารมณ์ไหมมันปวดตามองไม่เห็นนะครับผม อ่ะฮะ อืม เราไปดูประกาศก่อนดีกว่า เป็นอีเวนต์ซ้อนจากอีเวนต์การ์ดนะผม เพราะว่าอีเวนต์หนูเอื้อยนี่หมดสิบหกนะครับ อ่ะฮะ แจกลูกบาศก์นะผม เฮ้ย แล้วก็แจกเจ้านี่ด้วยนะรางวัล อืม แจกเป็นส่วนหนึ่งของอ่า จี้นะผม ประกาศนะผม จี้เครื่องรางเทศกาลสงกรานต์ฮะ หมวกช้าง โอกาส ตึ๊ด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 นะผม สกิลควบคุมลูกเต๋าแม่นยำ เมื่อไม่แสดงผลเติบโตบวกสองนะผม เมื่อตก พื้นที่หัวมุมโอกาส จุดๆๆยิงปืนฉีดน้ำไปยังภายในแถว เฮ้ย ไอ้หนู ไอ้จะสุดเกินไปหรือเปล่าวะ <laughs> หมวกนี้น่าโดนมากเลยผมบอก หมวกนี้ ตรงใจมากเลยคือแบบไอรินอะไอริน number two อะโอเค แล้วก็ไปอีกอันเป็นปืนฉีดน้ำนะผม ปืนฉีดน้ำช้าง แปลนแปลนอ่ะฮะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาสจะถูกกักขังและจ่ายค่าพันธะอีกครั้งหลังถูกปล่อยนะผมก็คือถูกขังนั่นเองโอเค เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาสยกเว้นค่าพันธะหลังจากนั้น ย้ายไปยังพื้นที่ว่างที่ใกล้ที่สุดสองครั้งก็คืออ่า ฟรีค่าพันธะสองครั้งแล้วก็ย้ายไปไหนก็ได้นะครับผมไม่ใช่ดิใกล้ที่สุดสองครั้งก็เออเหมือนเสื้อกันฝนอ่ะฮะ อ่าปืนฉีดน้ำช้างนี่ค่อนข้างจะงองแงงนะผมที่น่าจะโอเคก็คือเป็นหมวกนะหมวกน่าหาไว้นะครับผม น่าจะไป modify เล่นได้หลายตัวนะ อุ้ย หมวกนี่มาว่ะหมวกกันวิก อุ้ย หมวกกันวิกมาเอาไงดีวะนบ ไม่เอาดีกว่าหมวกเปิดนี่ดีกว่านะฮะ โอเควิธีการหาง่ายนิดเดียวนะฮะ <laughs> ง่ายจริงก็ อ่ามีโอกาสได้เป็นยาน ไม่น่าได้หรอก เพราะเรามีแล้วโอเคเฮ้ยทำไมไม่ขึ้นว่าผมมีแล้ววะ อุปกรณ์เขียนอ๋อมันเป็น S นะครับผมผมมี S บวกนั่นเองเลยไม่นับแต่ที่อยากได้ก็น่าจะเป็นกอง หมีนี้ไม่รู้จักนะครับผมอีกสองอย่างไม่รู้จักก็คืออะไร โอเคทุกครั้งที่ครบห้าครั้งนะผมไอ้วัตถุดิบจะไม่หายไป ก็คือ มันแลกเหมือนกันหมดเลยเหรอ โอ้โหแม่งสีต่างกันนิดเดียวกดผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะ <laughs> ผมว่าต้องมีคนกดผิดบ้างแหละ แม่ โอเคที่เราต้องการคือสีเหลืองนะผมสีเหลืองสีเหลือง ช้างเป็นสีเหลืองนะผม โอเค ก็คือใช้ปืนฉีดน้ำสองอันนะผมแล้วก็ซองกันน้ำสามอันนะผมทั้งหมดต้องใช้ทั้งหมดสามชิ้นนะผมอันนี้ต้องใช้หกส่วนเจ้านี่ สามสามเก้าอ่ะฮะต้องใช้เก้าชิ้นนะผมก็ไม่เยอะนะผมสำหรับที่ผมคาดเดาว่าไม่เยอะนะ โอเคแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมเดี๋ยวเราไปดูว่ารวมมีไหมนะฮะ จุ๊บจุ๊บ อ่ารวมไม่น่ามีครับผมอือฮึ แล้วก็ร้านค้าไปเช็คร้านค้ากันหน่อยเผื่อเจอเห็นล่าสุดที่พี่เติมกันไปก็เป็นลูกบาศก์เพชรหนึ่งพันนะนะผมไม่ได้เติมนะ ก็อืมเป็นแบบเลือกสองร้อยเก้าสิบเก้านะ แล้วก็เอามาหลอกขายตามเดิมนะผมก็ประมาณนี้ของหลอกขายนะครับผมอ่านี่ก็ยังอยู่อ่าที่เติมรีวิวกันไปผมก็ยังไม่เติมแต่ถ้าหมื่นสามไม่ปิดก็เติม แต่ถ้าหมื่นสามไม่ปิดก็บ้าแล้ว <laughs> โอเคนี่เป็นอีเวนท์ที่เราไม่ค่อยไม่ค่อยได้จะทำนานแล้วนะก็จะทำอีเวนต์นี้นะฮะไป ไปดูพื้นที่ว่างในคลังกันก่อน อืมหกร้อยมีอ่าขายทิ้งไปเลยนะ จุ๊บ เอ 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 ไม่ต้องขาย เอ ไม่ต้องขาย โอเคว่างประมาณร้อย ร้อยสามสิบหนึ่ง ไม่รู้คิดเลขถูกเปล่าแต่ ขึ้น เรียนสูงขึ้นก็ตกตกขึ้นทุกวัน <laughs> โอเคไปสุ่มกันดีกว่า สักพันก่อนกดขำๆสักพันก่อนสุ่มฟรีสุ่มฟรี ชึบอาของดองเดี๋ยวค่อยไปไล่เปิดนะครับผม เปิดมาสักชิ้นหนึ่งให้ชื่นใจก่อน แบบว่าให้แบบใจชื้นก่อนได้ไหม เหงาเงาสักชิ้นก่อน แปล เอส มาวะ <laughs> ผมพูดอยู่ทุกคลิปเลยนะว่า เอส เป็นจี้ที่ค่อนข้างไม่มีประโยชน์ นอกจากเอามารวมอย่างเดียว รวม จี้ เอส ให้ครบเจ็ดนั่นเอง ให้เป็นบวกเจ็ด ว้า นี่จะไม่มาให้ผมเลยเหรอ จะร้ายว่ะ ไม่เปิดหัวเลย แต่มันก็น่ารักดีนะ คนคิดว่าไหมถ้าเกิดแบบว่าเขาเอาแบบว่าพวก skin หมวกอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเราใส่ไปในตัวละครแล้วจะติดไปในตัวละครเหมือนพวกเกมแนวอื่นมันจะเป็นยังไงวะ <laughs> ชึบ อ่า มาแล้วหนึ่งชิ้นฮะ โอเค ปืนฉีดน้ำต้องใช้ อ๋อ ซองต้องใช้เยอะกว่านะผม ซองนี่เป็น A หรือไม่แน่ใจนะว่า A บวกหรือเปล่านะครับ ชึบ ไม่มีฮะ ถ้าเป็น A บวกก็ต้องลุ้นแสงอย่างเดียวนะ ชึบ โอ เอส ว่ะ อืม ก็กดไปสองร้อยห้าสิบแล้วนะผมมาชิ้นเดียวนะ สามร้อยแล้ว โอเค ซองเป็น A นะ เดี๋ยวเรากดได้สักสองทีนะผม แล้วไปเปิดของดองในคลังกัน ชึบ S S จะมาทำไมวะ S มาแล้วรู้สึกเซ็งๆไงไม่รู้อะ โอ้ยซองมาเยอะนะ ชึบ โอ้โห เอาดีๆ ไอ้หมวกนี้มันเอาเรื่องเว้ย <laughs> อ่า โอเค เราไปดูของดองกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวไปดูของได้กี่ชิ้นละ อืม ได้หนึ่งชิ้นแล้วครับ ความสามารถไอ้ช้างนี่มันคืออะไรนะผมลืมแล้ววะ เมื่อสร้างแลนด์มาร์คใช่ไหม ไปที่หัวมุมแล้วเปิดน้ำ ผมจะใส่ให้ลูลูเบล ดูซิมันจะปั่นป่วนแค่ไหน แต่มันไม่ไม่รู้ไอ้ skill มันจะทับกันหรือเปล่านะฮะ เพิ่มงานควบคุมเต่าบวกสองตัวตกเมื่อตกพื้นที่หัวมุม อ๋อ เมื่อตกหัวมุมนะผมงั้นก็ต้องใส่ ใส่ให้เจ้าลูลูอย่างเดียวนะผม ลูลูเล่นสายหัวมุมได้หรือไม่ก็ไปใส่ให้ตัวที่โดดไปหัวมุมนะอ๋อฮะ อืมฮึอืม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 ไปใส่กับจี้หัวมุมก็ได้แปลนมุมอะผมมีอยู่ สร้างแลนด์มาร์คแล้วเด้งไปมุมนะครับผม ตึ๊ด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 ตอนนี้หนึ่งชิ้นแล้วขาดอีกสองชิ้นนะครับ จริงๆอ่ะมันมีของที่เหลือไม่กี่ชั่วโมงผมเปิดเล่นไปหลายอันเลยอ่ะโคตรเซ็งเลยผมไม่รู้ว่าอีเวนต์จะอัปเดตวันนี้ไง ผมเห็นคลิปพี่ๆก็เลยเอ้าวันนี้มีอีเวนต์เหรองงเลยแบบงงๆอ่ะ <laughs> โอเคของดองก็หวังนิดๆหน่อยๆว่าจะได้สักชิ้นสองชิ้นไม่หวังเยอะหรอก แต่ผมก็ดองไว้เยอะอยู่นะ เปิดเล่นไปสี่ห้าอันได้ แล้วก็มีแบบที่เป็นห้าด้วยอะเนี่ยแบบเนี้ย บวกห้าทั้งสองอันอะที่เปิดทิ้งไปอะผมไม่รู้ไงว่าวันนี้มันมีอีเวนต์เศร้าอยู่ เหลือมันเจ็ดชั่วโมง จริงๆเก็บไว้ก็ทันอยู่อะผมว่าแต่ก็เอาช่างมัน คนไม่รู้ คนไม่รู้ก็ผิดอยู่ดีอะ <laughs> เน้นแพร่ม โอ้ย สองอันแล้วว่ะ ออกเยอะนะ แต่ไอ้บวกอะปืนฉีดน้ำอะเริ่มเหงาแล้วนะ เริ่มเหงาแล้วนะ <laughs> ชื่อ มีคนเคยบอกว่ากด A บวกถึง S บวกก็มีเปอร์เซ็นต์ได้ G อีเวนต์เหมือนกัน แต่ส่วนตัวยังไม่เคยได้เลย เริ่มร้อนแล้ว ขออนุญาตเปิดพัดลมได้ไหมฮะ <laughs> เออ น้องป่องแป้งผมยังอัพไม่เต็มเลยอ่ะทำไมผมชีวิตผมมัน เป็นแบบนี้วะ <laughs> ป่องแป้งน้อยผมยังอัพไม่เต็มเลยอ่ะเนี่ย ไม่รู้จะเต็มสามสิบแล้วลูกเต๋าป่ะก็ไม่รู้ ไม่ได้ก็ไม่ได้ฮะ แต่ก็กดเจออยู่บ้างนะน้องป่องแป้งก็ค่อนข้าง skill ครบเครื่องอยู่นะ ถ้าเกิดไม่มีกันดูดหรือไม่มีหมวกกันอย่างเช่นผมอ่ะ ค่อนข้างตายง่ายอยู่นะ ก็คือรหัสใหม่เอาสามารถเอามาเล่นได้เลยอ่ะ อืม เมื่อกี้กล้องกระตุก sorry ต้องให้กล้องขอโทษป่ะ ไม่ใช่ผมขอโทษ แต่ไม่เป็นไร <laughs> ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเปิด ตึ๊ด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 อืม นี่คลังก็น่าจะใกล้เต็มแล้วเปิดไปเยอะพอสมควรนะครับ ได้จี้มาก็เอ่อมีออฟรออยู่ แต่ไม่รู้จะใส่ออฟอะไรเป็นหมวกก็น่าจะออกเกาะไม่ก็ใส่ป้องกันแต่ป้องกันไม่มีแล้วใส่เป็นออกเกาะเนาะ ไม่จะใส่ออกเกาะทำไมวะในเมื่อมันเปิดน้ำ เออ จะใส่ออกเกาะเพื่อ <laughs> ฝันประสาทเลยอะต้องใส่เป็นอย่างอื่นนะใส่ออกเกาะไม่ work หรอก เดี๋ยวเขาคิดว่าไปใส่อะไรดี ใส่เป็นทอยเอ่อเบิ้ลสองไหม อืมเบิ้ลเบิ้ลน่าจะไม่น่าสิจริงๆอยากใส่ป้องกันแหละแต่ไม่มีแล้วป้องกันหมด เนี่ยใส่ double แทนเมื่อกี้ ผ่านตาอยู่ โอ้ไม่มาแล้วโอเคหมดเป็นที่เรียบร้อยฮะ เราขาดอีกก็น่าจะพอสมควรไม่ต้องนับหรอกเดี๋ยวค่อยไปดูทีเดียว Let's go จุ๊บ ไม่มาไม่มาไม่มา ว้าว จะครบพันแล้วว่ะ ชิงโหยมาสาม สามโอกาสแม่งไม่มาสักชิ้น เดี๋ยวโบ๊ะตลอด ชึบ เนี่ย เองนี่มันหลบเก่งจริงๆเว้ย <laughs> เราจะไปขาย B เอ้ย A เล่นสักร้อยชิ้น S อีกแล้วว่ะ โอ้ย ผมว่าปืนฉีดน้ำน่าจะมาค่อนข้างยากนะฮะ ว่าอยู่ในนี้น่าจะมีคนผ่านหลายคนนะ เพราะว่ามันไม่จำเป็นหรือเปล่าสำหรับบางคนอะ ไม่รู้ เออ ลืมดูเปอร์เซ็นต์ระหว่างไอรินกับไอนี่ด้วยนะว่ามันประมาณเท่าไหร่นะครับ ไปกันต่อ โอ้โห บีล้วนว่ะ อ๋อ นี่กดกล่องบีหรือเปล่าวะ <laughs> ปืนฉีดน้ำไอ้หนู ธรรมดาหายแต่เศรษฐกิจมันไม่ดีไง ปืนฉีดน้ำมันก็เลยแพงตามไปด้วย แล้วปีนี้งดเล่นด้วย เศร้าเลยไหมทุกคน วันหยุดสามวัน ทุกคนไม่ต้องเศร้านะ เพราะว่าผมอะนอนป่วยอยู่บ้านสามวันเลย <laughs> เออหายชีวิต ไม่กดเล่นก็จะหมดอีกห้าร้อยแล้วเนี่ย ว้า เริ่มยากแล้วว่ะโหเอสอีกแล้วว่ะ มาเหอะ โอ้ What the fuck The fuck is this เออโห ทิ้งห่างไปนานเลยกว่าจะมาอีกอันนึง นี่จะหมดพันที่สองแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปนับกันว่าขาดอะไรบ้าง คือได้ จี เอส เยอะจัดเลย งงกับชีวิตเหมือนกันว่าจะเอาไปทำมะเขืออะไรวะ จี เอส อะ <laughs> ปิดกันเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกผมกันด้วยนะ เพราะว่าคืนนี้ผมน่าจะสตรีมไม่ไหวนะครับผม เพราะว่าลุกไปฉี่ไม่พักเลย จริงใครเคยเป็นปัสสาวะเสพจะรู้นะครับผมว่ามันลุกไปฉี่บ่อยมาก คือมันไม่มีฉี่หรอกแต่มันต้องลุกไปอ่ะ เพราะว่ามันมีอาการปวดนะครับผม พูดคุยคอมเมนต์ อ่า ใต้คลิปได้แต่ผมมาตอบนะฮะ ผมจะได้รับรู้ว่ามี <laughs> ผมปิดแพงไหม เออ ไม่รู้ว่าปิดกันไปเท่าไหร่นะฮะ แต่ขอให้ผมไม่เกินเกณฑ์คนอื่นนะ ขอให้ผมอยู่ในเกณฑ์อ่ะ เออ ขอแบบไม่ล้ำคนอื่นไปเยอะมาก จริงๆใกล้ครบ สองหมื่น นะ อีก เจ็ดพัน แต่ก็ไม่เป็นไรทำก็ได้นะ ผมจี้นานๆ ไอ้จี้นี้มันจะเห็นทีนะ ก็ทำไว้ก่อน โอเค เราไปดูก่อนว่าเราขาดอะไรบ้าง ไม่ใช่เข้ามาในนี้ มันอยู่ตรงนี้ไอ้เบื้อก อ่ะฮะ ตอนนี้ผมแลกได้สองอันนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูสีก่อนนะฮะ ดูสีก่อน อ๋อ อุ้ย จากอังกฤษยศถ้าแรกนี่ชิบเป่งเลยเนี่ย กดผิดมาร้องไห้โฮ เฮ้ย ถ้าปิดสองอันได้ห้าร้อยเพชรว่ะ <laughs> ว้าว ปิดสองอันได้ห้าร้อยเพชรเสย อ่า สีเหลือง เหลือง เหลือง เหลืองไปอ่านดีๆ เหลือง ชึบ เฮ้ย อย่าบอกนะมันสุ่มอีกเหรอ ผมคิดว่าเลือก เอาจริงว่าผมคิดว่าเลือก สีฟ้านี่คืออะไรวะ สีฟ้านี่คือช้างนี่เหรอ ช้างที่ไม่อยากได้เลยอ่ะ อยากได้หมวกอ่ะ โอ้เศร้าว่ะ เศร้าจริง เพิ่งรู้อ่ะ เรามาลุ้นอันนี้ก่อนแล้วกัน คือขาดฟ้าอีกชิ้นเดียวก็ปิดอ่าปืนฉีดน้ำนะ เหมือนเอาหมวกมาหลอกเลยอ่ะ โอ้โห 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 แต่ไม่เป็นไรนะครับ ผมทำให้เพื่อนๆดูก็ได้ เออ แล้วขาดอีกกี่อัน เดี๋ยวไปดูก่อน อ่า เราขาดอีก ติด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  ขาดปืนอีกสอง ขาดซองอีกหนึ่งนะครับผม ปืนสอง ซองหนึ่ง จริงๆ อีเวนต์เนี้ยผมแนะนำให้ทุกคนข้ามนะครับผม เพราะว่ามันค่อนข้างยากนะ อืม ข้ามดีกว่านะ ตึ๊ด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 ไปไปสุ่มกันต่อ โอ้โห จะได้หมวกก็ได้เป็นอันนั้นแทน เศร้าว่ะ เศร้าจริง เอาสามพันเพชรไปทำอย่างอื่นดีกว่า <laughs> เพราะอีเวนต์ก่อนเป็นแบบเลือกใช่ไหมล่ะ ไม่คิดว่าอันนี้มันจะมาแบบอันเนี้ย โอเค สองครบแล้วขาดปืนฉีดน้ำอีกสองอัน ก็ดูแสงอย่างเดียวอะ ถ้าแสงมาก็นั่นแหละ ถ้าไม่มีแสงก็กดทิ้งมา แสงมาก็ยังไม่ออก เออ อีกอันเดียวปิดนะฮะ ไม่ใช่เปิดอันนี้ได้สีเหลืองทุบเลยนะ <laughs> ชกเลยนะ โอ้โห ได้ซองมาเกินแล้ว ก็ปิดแต่ปืนฉีดน้ำก็แล้วนะ เอาปืนฉีดน้ำไปทำอะไรสักอย่าง ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไร แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร มันยกเว้นค่าผ่านทางสองครั้งอ่ะ จะไปใส่ให้ใครวะ ยกเว้นค่าผ่านทางสองครั้ง ไม่เข้าใจ เดี๋ยวจะคิดก็คิดนะครับผมแต่มันกักขังนะมันดูดกักขังเออ เราต้องไปอ่านความสามารถดีๆอ่ะ เพราะตอนนี้ผมยังไม่เข้าใจความสามารถมันนะ ยังงงๆอยู่ จำได้แค่ว่ายกเว้นข้ามทางสองครั้งนะครับผมโอ้โหเอส ไอ้เบือก อ้วไม่ไหวกันเรือนะ รู้ไหมทำไมห้องอ้วรกเพราะอ้วชอบลือเนี่ย <laughs> พอเป็นคนจีนแล้วนึกขึ้นแบบนี้มาทันทีเลยเออผมรอ จี ที เอ ใน Steam มันลดอยู่ผมจะซื้อมาเล่นไปเล่นเรียวเพย์อยู่ทุกคน มีใครเล่นอยู่ไหม <laughs> คือแต่ก่อนอะผมมีรหัสผมฝากเพื่อนซื้อแต่ซื้อในรหัสเพื่อนไงแล้วพอนั่นไปเพื่อนก็เอารหัสไปเล่นผมก็เลยต้องยกเกมไปให้เพื่อนด้วย แต่จริงๆอะผมมาซื้อเอง <laughs> แต่เพื่อนเอารหัสไปก็เออไม่เป็นไรเพื่อนเอาไปก็ให้เพื่อนไปโอเคปิดแล้วฮะ ไปดูกันว่าผมจะได้ไหมถ้ามันออกสีอื่นมาผมทุ่มเลยนะ ถ้ามันออกสีอื่นมาฉุนกูชกเลยนะ โอเคสีฟ้านะฮะปิดนะผมอ้อปิดเป็นปืนฉีดน้ำโอเค เป่าไปแล้วไปแล้วแป๊บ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 รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เปิดสุดฮิตไปด้วยเลย ชิง ก็สมุดนี่ผมน่าจะเปิดห้องสมุดได้แล้วอ่ะหอสมุดแห่งชาติถ้ารวมสมุดไอเนี่ยผมเอามาเปิดรวมๆกันอ่ะ <laughs> ได้เยอะจัด แล้วก็ไอ้รองเท้านั่นเหมือนกันเปิดลงลงสเก็ตได้แล้วล่ะดูทรง โอ้โห เราไปอ่านความสามารถของมันกันนะฮะ ไปอัพด้วยเลยก็ได้ไป อืมอัพเก็บไปเลยจบๆนะผมเก็บไว้เผื่อได้ใช้นะผมได้เอาไปรีวิวให้เพื่อนๆดูนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ว่างไม่มีคลิปจะถ่ายนะครับผม <laughs> ไม่ค่อยมีคอนเทนต์ในกระบาลตั้งเท่าไหร่ อุ้ยพูดไม่พอโทษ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  หยาบคายอีกแล้ว จัดไปบุกสาม จัดไปห้าเลยไปเร็วๆ อย่าชักช้าไอ้หนู พี่มีธุระต่อพี่ต้องไปนอน นี่สามสี่ทุ่มผมต้องไปอาบน้ำนอนแล้วนะครับเพราะว่าผมเอ่อนอนไม่พอต้องคือผมเป็นคนหลับยาก ต้องนอนก่อนแบบว่าสมมุติจะนอนห้าทุ่มใช่ไหม สามสามสามสี่สามสามทุ่มกว่าต้องอ่าไปที่นอนแล้วนอนเล่นโทรศัพท์ไปสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวหลับตามันก็จะง่วงไปเองนะผมถ้าเกิดกะจะนอนห้าทุ่มใช่ไหมแล้วไปนอนห้าทุ่มเลยอ่ะมันจะเลทประมาณตีหนึ่งตีสองตีสามเงี้ย แย่อาการผมแย่เมื่อเมื่อวานก็ไม่ได้นอนเมื่ออีกสองคืนอ่ะไม่ได้นอนเพราะว่าค่อนข้างปวดนะครับผม อ่ะฮะแพร่มอะไรวะเนี่ยโอเคเราเลือก จี เอส ยัดไปก่อนมันจะแพร่ม เอาไปเลยตุ๊กตาลุกๆเพิ่งได้มากับการ์ดดำ ชิงแล้วก็ไปรวม เอาช้างน้อย ยำยำช้างน้อย อ่า มันเหมือนอะไรวะไอ้ที่มันเป็นช้างหูยาวๆมันชื่ออะไรนะผมลืมอ่ะไอ้ที่มันอยู่ในสวนอะไรนะ เขาเรียกว่าสวนอะไรวะ เรียกว่าอะไรวะ หัวโจด เกิดเป็นคนขี้ลืมมันก็เป็นเงี้ย เศร้า ชิงบวกสองไป เออผมนั่งบวกเอาจี้แสงมาบวกอ่ะจากมีหกสิบเก้าล้านอ่ะ เหลือหกสิบห้าล้านอ่ะคิดดูอ่ะเยอะแค่ไหนเอาจี้มาบวกกันเล่นเล่นอ่ะ <laughs> เยอะจัด ขนาดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ไม่เป็นไรเก็บไว้นะผมว่าไม่ต้องใช้อยู่แล้วไอ้ จี เอส นั่นอ่ะ ผมอัพเป็น จี เอส บวกไง เนี่ยอัพเป็นเอ่อเจ้าเนี่ยเห็นป่ะเต็มเลย กว่าจะได้นี่มาต้องอัพหลายอย่างเลย <laughs> อื้อนะฮะ แปลปิดแล้วเหลือ off นะครับผม off ก็อืมเดี๋ยวจะไปดูซิมี off อะไรมั่งนะที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็ มีเกาะแล้วก็มีเจ้านี่นะผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรเดี๋ยวดูซิ อ๋ออันนี้ไม่มีนะผม ก็หมดอายุไปแล้ว ให้ดูรองเท้าดิ ไม่ได้เปิดไอ้นั่นได้แล้วอ่ะ อ่ามีหลุมดำออกเกาะแล้วก็ ไม่มีไหน work work เลยฮะ จริงๆมันควรใส่อะไรวะตัดนางฟ้าอย่างนั้นเหรอ โอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ป้องกันการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามวันนี้น่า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 ลุ้นน่าลุ้น อืมไม่มีตัดนางฟ้านะฮะ งั้นเราอย่าเพิ่งอัพดีกว่าโอเคเราไปดูความสามารถของมันก่อนนะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกกักขังนะผมและจ่ายค่าผ่านทาง อีกครั้งหลังถูกปลดปล่อย เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทางหลังจากนั้นย้ายไปยังพื้นที่ว่างใกล้สุดสองครั้ง ก็ถ้าผมจะใส่ผมก็ใส่แทน jetpack อะ แต่ jetpack มันมีโล่นะ ก็ต้องดู ดูถึงความจำเป็นอีกทีอะว่ามันจำเป็นแค่ไหนนะผม jetpack ผมใส่เป็นไอ้นี่ด้วย โล่ด้วยนะครับผมอืม ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยวันนี้ไปละบ๊ายบาย
ดูจบแล้วกดติดตามให้ด้วยสิวะเออขอบใจบายรักนะ